เขาบอกว่า วงกลมพวกนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นยี่สิบแปดเท่ากัน ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นยี่สิบแปด แสดงว่า รัศมีต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
เส้นผ่านศูนย์กลางมันเป็นสองเท่าของรัศมีนะครับและรัศมีก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ครับ แปดรูปนี้นะครับ เรียงติดกันเลยนะครับ โดยมีสี่เหลี่ยมมุมฉาก ล้อมรอบอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้คือจัตุรัสแน่ๆล่ะ อยากรู้พื้นที่แรงเงา โอเค เด็กๆลอง แบ่งมันอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับ โอเคนะ <laughs> แค่นี้แหละมา ส่วนแรกนะครับ อ่ะโอเค จากเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นยี่สิบแปดรัศมีเป็นสิบสี่ เราก็เลยจะได้แต่ละช่วงตรงนี้เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับ ดังนั้น ตรงใจกลางตรงนี้ครับ มันคือจัตุรัส ที่ยาวด้านละยี่สิบแปดถูกไหมครับ ให้ตรงนี้เป็น ส่วนที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ส่วนที่หนึ่งพื้นที่ส่วนที่หนึ่ง แรงเงาส่วนที่หนึ่งนะครับมันก็คือจัตุรัสที่กว้างยาวด้านละยี่สิบแปด ก็ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด อ่ะโอเค ยี่แปดคูณยี่แปดได้ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เออ ทีนี้บริเวณที่แรงเงาเนี่ยมันก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกนะครับ ลองมองดูจากสี่เหลี่ยม เก้าอันเอ่อเก้ารูปนี้ สังเกตครับ เอ่อขอโทษ ดูจากสี่เหลี่ยมอีกแปดรูปนะครับ มองรูปนี้ครับ ตรงแรงเงาเนี่ย เด็กๆจะคิดมันได้ไงครับ
พื้นที่สี่เหลี่ยมลบวงกลม
พื้น
เออเอาสี่เหลี่ยมลบวงกลมก่อนเนาะ เอาสี่เหลี่ยม ลบวงกลมออก มาดูกรอบนี้นะครับดูกรอบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนที่แรงเงานะครับ พื้นที่แรงเงาที่อยู่ในรูปนี้นะครับ ก็เอาพื้นที่สี่เหลี่ยม ลบพื้นที่วงกลมก่อน ถ้าเอาสี่เหลี่ยมลบวงกลมเนี่ยมันจะเหลือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ สี่ช่อง หยุดเล่นโทรศัพท์ได้แล้วครับครูเตือนหลายหลายทีแล้วเนี่ย นะครับ สี่ช่องนี้แต่เด็กๆจะเห็นว่าในสี่ช่องนี้มันแรงเงาสักกี่ช่องครับ
สองช่องครับ
ครับก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เออดังนั้นจึงหาพื้นที่แรงเงาได้นะครับโดยการ เอาสี่เหลี่ยมลบวงกลมแล้วหารด้วยสอง ทั้งแปดรูปลองมาสังเกตรูปอื่นๆนะครับว่ามันแบบเดียวกันไหมครับลองมาดูนะ ลองมาดูของรูปนี้ครับ เอาสี่เหลี่ยมลบวงกลม มันก็จะเหลืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ช่องนี้ช่องนี้ แล้วก็
มันก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
มันก็จะแรงเงาไปสองช่องจากสี่ช่องใช่ไหม ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ รูปนี้เหมือนเป๊ะเหมือนรูปแรกเป๊ะเลยเหมือนกับอันนี้เป๊ะเลย มาดูรูปนี้ต่อ อันนี้อันที่สี่นะครับ เอาสี่เหลี่ยมลบวงกลม มันก็จะเป็นสี่ช่องนี้ ในสี่ช่องมันโดนแรงเงาไปสักสองช่องก็คือครึ่งหนึ่ง ดังนั้นก็เหมือนกันเลยนะครับ หนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้วสี่แล้วมาดูอันนี้อีก สี่เหลี่ยมลบวงกลมมันก็จะเป็นสี่ช่องตรงนี้ ในสี่ช่องมาแรงเงาอยู่สองช่องก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งรูปแล้วสองรูปแล้วสามแล้วสี่แล้วห้าแล้ว อันที่หก ก็เหมือนเดิม อันที่เจ็ดก็แรงเงาสองช่องจากสี่ช่อง อันที่แปดก็แรงเงาสองช่องจากสี่ช่อง แปดรูปจะเหมือนกันหมดเลยครับ สี่เหลี่ยมเล็กทั้งแปดรูป มีพื้นที่แรงเงาเท่าๆกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาทั้งหมด จึงคิดจากเอาแปดคูณด้วย พื้นที่สี่เหลี่ยมเล็ก ลบพื้นที่วงกลม แล้วหารด้วยสอง สี่เหลี่ยมเล็กครับความยาวด้านของสี่เหลี่ยมเล็กเนี่ย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปดนะครับ ไปลบด้วยพื้นที่วงกลมนะครับ พื้นที่วงกลม วงกลม พวกนี้รัศมีมันเท่ากับสิบสี่อยู่ ครับรัศมีเท่ากับสิบสี่ รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นตัวพื้นที่ของวงกลมนั้นก็เลยใช้ พาย r กำลังสอง ก็พายคูณด้วยสิบสี่กำลังสอง พายคูณด้วยสิบสี่สองตัวนะครับ เอาแค่นี้ก่อน งงๆตรงไหนไหมครับ นะครับงั้นครูเอาสองไปตัดแปดเลยนะครับ แปดกับสองตัดกันก่อนเลยนะครับ ก็ได้สี่แล้วนะครับ ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ครับ
เออ หกแปดสี่ ไปลบด้วย พื้นที่วงกลมนะครับพายคูณด้วย r กำลังสอง ตัดทอนเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเอาไปคูณยี่สิบสอง ได้หกร้อยสิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ลบด้วยหกร้อยสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ร้อยหกสิบแปดคูณด้วยสี่ ก็หกร้อยเจ็ดสิบสอง พื้นที่แรงเงาทั้งหมดก็เลยเป็นหกร้อยเจ็ดสิบสองตารางหน่วยครับ มีตรงไหนงงๆหรือเปล่าครับ